รวมงานลิซ่าแห่งปี สองพันยี่สิบสี่ งานสำคัญสำคัญรวมถึงรางวัลที่ได้ในปีนี้ด้วย ไม่อยู่เกาหลีก็ไม่ดัง ออกไปก็พัง นอกจากไทยแล้วก็ไม่มีที่อื่นการันตีความดังได้เลย เป็นห่วงอนาคตเธอจังเลย สู้คนนั้นคนนี้ก็ไม่ได้ คลิปนี้จัดเต็มสถิติของเธอแบบปังๆใน สองพันยี่สิบสี่ รวมไว้พร้อมฟาดให้แล้ว และคลิปนี้สนับสนุนโดย Netflix Premium ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท สมัครง่ายชัดตาแตกแบบ โฟร์ เค Ultra เอช ดี จาก เอ็น เอฟ Theater ที่จะทำให้คุณนั้นอินและก็ฟินเข้าถึงอารมณ์ด้วยความละเอียดแบบชัดมาก โฟร์ เค เมโซมีทั้งสารคดีหนังอนิเมะและการโชว์หรือแม้แต่ซีรีส์กับฟินขักฟินแน่ปานมาเล่นในสูเบิงพุนละถ้าวันนี้ดูไม่จบวันหน้ามาดูต่อก็อย่างได้ ประวัติไม่มีการหาย มีแอดมินดูแลตลอดอายุการใช้งาน สามารถยกเลิกได้ตลอดตลอด ไม่มีสัญญาผูกมัดมาคนเดียวก็สมัครได้ใช้เพียงแค่ ไอ ดี ไลน์ เท่านั้น และพิเศษสุดสำหรับใครที่มาจากช่อง Arai Channel นะครับ สิ้นเดือนปุ๊บลุ้น ห้าหมื่น บาทกับกิจกรรมได้เลยฟรีๆสอบถามหรือสนใจสมัครคลิกลิงก์ใต้คลิปด้านล่าง หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ
Welcome to the White Lotus in Thailand ค่ะ
Sitting on a Fresh boy got me tripping.
What are you talking about?
She is going to be, and this is not some crazy prediction, this is an easy one. She is going to be.
กราบสวัสดีคนไทยใจลิลี่ทุกคนครับผมนาย Channel ลิซ่านั้นปังหรือพังหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่ที่รู้ๆก็คือใครจะเทียบศิลปินแบบเดี่ยวๆ หรือวัดความปังแบบ fact มาเลย คนหนึ่งที่จะถูกนำมาเทียบมากที่สุดแล้วก็บ่อยมาก คนหนึ่งเลยก็คือลิซ่า แบล็กพิงค์นั่นเองปีนี้ลิซ่าหมดสัญญาเดี่ยวกับทาง Yg Entertainment แล้วเธอนั้นก็เดินหน้าทุ่มเวลาลงให้กับสิ่งที่เธอนั้นอยากจะทำจนเธอนั้นบอกว่าโอ้ปีนี้ทำงานหนักมาก อะไรที่ไม่เคยได้ทำก็ได้ทำอะไรที่ไม่เคยได้เห็นก็ได้เห็น ก็คืออยู่ค่ายเก่าค่ายเดิมเธอนั้นไม่เคยได้เข้ามาจัดการอะไรเองเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าบุคลากรการบริหารต่างๆ มากมาย เธอนั้นไม่ได้ทำเพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของบริษัท แต่พอเธอนั้นมาเปิดค่ายเองก็โอ้โห เพียบเลย และก็โชคดีมากๆที่เธอนั้นได้มือดีจากอดีตทีมงานของ Yg นั้นมาช่วย ซึ่งรายละเอียดต่างๆเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังในคลิปนี้หมดเลย และก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวต่างๆมากมายครับผมจะพูดถึงสถิติก่อน แล้วก็รางวัลต่างๆในปีนี้ก่อนให้ฟังก่อน ขอเริ่มรางวัลแรกเลย รางวัลนี้เกิดขึ้นในเดือนกันยายนที่ผ่านมากับรางวัล Best K-pop ในงานประกาศรางวัล เอ็ม ที วี Video Music Awards สองพันยี่สิบสี่ หรือ เอ็ม ที วี วี เอ็ม เอ สองพันยี่สิบสี่ ในสหรัฐอเมริกา ซึ่งเธอนั้นถูกเสนอชื่อเข้าชิงทั้งหมด สี่ สาขา ไม่ว่าจะเป็น Best K-pop Best Editing Best Choreography และ Best Art Direction ก่อนที่จะถูกประกาศในท้ายงานว่าเธอนั้นชนะรางวัล Best K-pop ไปครอง
Lisa, Rockstar.
สร้างความภูมิใจให้กับตัวเธอเองและก็แฟนๆเป็นอย่างมาก เพราะงานนี้ลิซ่าไปรับรางวัลด้วยตัวเอง ซึ่งเธอก็เดินขึ้นไปโดนบนเวทีโบ๊ะบะโบ๊ะบะกล่าวขอบคุณ เอ็ม ที วี ผู้จัดงานและก็ อาร์ ซี เอ Record พันธมิตรในด้านงานเพลง รวมไปถึงทีมลาวที่ถึงแม้ว่าจะมีบุคลากรหลักสิบแต่ก็ขยันมากทำงานแบบถวายหัว เธอบอกว่ารางวัล Best K-pop ปีนี้มันมีความสำคัญกับหนูอย่างมากเลยค่ะ หลังจากลลิสาหลายคนนะครับคงจะทราบอยู่แล้วเนาะว่ามีดราม่าเกิดขึ้น ตอนที่เธอนั้นปล่อยเพลง Rockstar ออกมา โดนโจมตีอุตลุดเลย ไม่ว่าจะเป็นเอาความเป็น K-pop ไปหากินต่อบางคนก็สบประมาทเลยแบบว่าโอ้ออกจากเกาหลีไปอะเธอก็ตุ๊บไม่ดังหรอกนอกจากไทยเนี่ยก็ไม่มีที่ไหนการันตีความดังนี้ได้เลย ยอดวงยอดวิวเอ่ยอะไรเอ่ยสตรีมมงสตรีมมิ่งเอ่ยมีแค่ที่ไทยเท่านั้นแหละที่อื่นนะตุ๊บหมด และการได้รางวัลนี้นะครับถือว่าเป็นการตอกหน้าคนแซะได้หมดเลยว่า คนดังเพลงปังอยู่ตรงไหนคนก็พร้อมฟัง ก่อนที่จะจบการขอบคุณบนเวทีด้วยการขอบคุณบลิงตามด้วยลิลลี่ซึ่งเป็นแฟนคลับของเธอที่ทำให้รางวัลนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมา ซึ่งที่นี่แหละครับคือเวทีเดบิวต์ลิลลี่อย่างเป็นทางการผ่านลิซ่า
Blinks and Lilies all around the world. Thank you so much for this award.
เพราะตลอดหลายปีที่ผ่านมาลิลลี่ไม่สามารถปรากฏตัวบนสื่อหน้าใดๆได้เลย เนื่องจากว่ามีบริงซึ่งเป็นชื่อแฟนคลับของ Blackpink และก็เป็น Official แฟนคลับที่ YG นั้นตั้งขึ้นมาให้อยู่แล้วลิซ่าก็เลยไม่สามารถพูดถึงลิลลี่ได้อาจจะมีโชว์สตอรงสตอรี่สื่อถึงลิลลี่ได้ แต่ทว่าก็ยังไม่มีการพูดออกมาแบบว่าเป็นทางการสักเท่าไหร่
Miss my lilies.
แต่กระนั้นเองนะครับเธอก็ไม่ได้พูดถึงลิลลี่อย่างเดียว เธอก็พูดถึงบริงด้วย เธอก็ได้ขอบคุณแบบโอ้ขอบคุณนะ ที่ต่อสู้กันมาอย่างเคียงบ่าเคียงไหลเธอถือหอกสันก็ถือตะหลิวพอแหละแลนโปงเลงโปงเลงอยู่ในสนามรบพอแหละสูเคียงบ่าเคียงไหลกันมาเลยดรามงดราม่าอะไรเนี่ยโอ้ยมันคัก และเวทีนี้เองนะครับก็เป็นการประกาศสักดาว่าให้ทุกคนรู้เอาไว้นะครับว่าลิซ่านั้นไม่ได้มีแค่บริงอย่างเดียวแต่เธอนั้นมีลิลลี่ด้วย อีกอย่างนึงก็เหมือนเป็นการปิดคอมเมนต์ที่แซะกันว่าศิลปินเขาจะรู้หรือเปล่าว่ามีลิลลี่อยู่บนโลกใบนี้อืมเป็นการปิดผนึกได้เลยว่าอืมเขารู้นะเขารับรู้ว่ามีลิลลี่อยู่ ก่อนที่เธอนั้นจะปิดท้ายด้วยคำพูดภาษาไทยในเวทีนี้ว่าขอบคุณค่ะนี่ สดๆไปสู่กันยาจบไป รางวัลต่อมาในเดือนตุลาคมเป็นรางวัลโหวตจากแฟนๆ จัดขึ้นโดยนิตยสาร Influencer ยู เค ของสหราชอาณาจักร โดยเป็นรางวัล Influencer Magazine Awards ไอ เอ็ม เอ หรือผู้มีอิทธิพลแห่งปี สอง พันยี่สิบสี่ รางวัลนี้เองก็มีนอมินีอยู่หลายท่านเลย เป็นตัวเต็งๆทั้งนั้นทั้งฝั่งยุโรปฝั่งเอเชีย ก่อนที่ลิซ่านั้นจะชนะรางวัลนี้ไป ด้วยคะแนนโหวตสูงถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์และอีก สอง รางวัลนะครับเป็น สอง รางวัลจากเวทีเดียวกันในเดือนพฤศจิกายน กับรางวัลใหญ่จาก เอ็ม ที วี อี เอ็ม เอส หรือ เอ็ม ที วี Europe Music Awards สองพันยี่สิบสี่ ภาคพื้นยุโรปกับรางวัล Biggest Fans รางวัลนี้เป็นการประกาศศักดาว่าเออบิลลิลี่แล้วนะลิลลี่ก็ support เต็มที่เลย เอารางวัลนี้เลย เอาไปเลยกับรางวัลความอลังแฟนดอม <laughs> พากันไปคว้ารางวัลถึงยุโรปแถมรางวัลนี้เองนะครับลิซ่าก็เป็นศิลปินหญิงคนแรกในรอบ สิบสาม ปีที่คว้ารางวัลนี้ได้ โดยศิลปินที่ได้รับก่อนเธอมาก่อนหน้านั้นก็คือเลดี้กากาโน่นเลยปี สองพันสิบเอ็ด นานมาก และนอกจากนี้แล้วลิซ่าเธอนั้นก็ได้คว้ารางวัล Best Collaboration จากผลงานเพลง New Woman ที่ได้โรซาเลียมา collab ในเพลงนี้อีกด้วย ก็เรียกว่ารับไปเลย สอง รางวัลแบบจุกๆ และถึงแม้ว่าเธอนั้นจะไม่ได้มารับรางวัลนี้ด้วยตัวเอง แต่ก็เชื่อเถอะว่านั้นเธอนั้นก็ดีใจไม่น้อยไปกว่าลิลลี่ เพราะว่าเวทีก่อนหน้านั้นเธอก็เพิ่งประกาศแฟนดอมอย่างลิลลี่ออกใหม่เวทีที่ เอ็ม ที วี นี้ด้วยเช่นกัน และรางวัลต่อมานะครับเป็นรางวัล Thailand Top Artist สองพันยี่สิบสี่ หรือศิลปินแห่งปีของ Spotify และเพจ Thailand ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ไอคอนสยามเมื่อวันที่ หก ธันวาคมที่ผ่านมา รางวัลนี้เป็นรางวัลที่เกิดจากการนำ Data Personalization ของบุคคลนั้นมารวบรวมทั้งปี เรียกสั้นๆก็คือการ recap ในปีปีนั้นว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างเพลงอะไรนั้นที่เธอฟังเพลงเราฟังคนนั้นแชร์คนนี้แชร์ หรือว่าปีนี้มีศิลปินคนไหนที่แบบว่ามันต้องฟังให้ได้เลยนะคนนี้ต้องฟังให้ได้เลย และท้ายที่สุดแล้วนะครับลิซ่าก็ได้รับรางวัลนี้เป็นศิลปินแห่งปีใน Spotify และเพจ Thailand ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ไปครองวู้ฮู้ และนอกจากนี้แล้วนะครับก็ยังพาเพลงของตัวเองเนี่ยไปติดในเพลงคนที่มีคนฟังเยอะที่สุดในปีนี้อีกด้วยจากเพลง Rockstar อยู่ในอันดับที่ ห้า และก็ New Woman featuring Rosalia ในอันดับที่ หก แล้วก็ Moonlit Floor ในเวอร์ชัน Kiss Me ส่วน Spotify Global นะครับสาขา K-pop อาร์เพอร์ถือของโรเซ่ก็เข้าในอันดับที่ หก ส่วน Rockstar ของลิซ่านั้นก็เข้ามาในอันดับที่ สิบ และในส่วนของรางวัลศิลปินแห่งปีนะครับถึงแม้ว่าเธอนั้นจะไม่ได้เข้าร่วมงานรับรางวัลนี้ด้วยตัวเอง แต่เธอนั้นก็ได้ฝาก วี ที อาร์ แสดงความดีใจมาด้วยโดยมีเนื้อหาประมาณว่า ขอบคุณที่มอบรางวัล Top Artist Thailand สองพันยี่สิบสี่ ให้กับหนูนะคะรู้สึกว่าดีใจมากกับความรักและก็การสนับสนุนที่ทุกคนนั้นมอบให้ในปีนี้ ซึ่งมันมีความหมายกับหนูจริงๆค่ะ ประมาณนี้แปลให้แล้ว <laughs> และหลังจากที่ทุกคนรู้ว่าลิซ่านั้นได้รับรางวัลใหญ่นะครับก็ดีใจกันยกใหญ่เลย เพราะรางวัลนี้นะครับเป็นรางวัลในบ้านเกิดของเธอ ส่วนชุดที่ลิซ่าใส่นะครับพูดใน วี ที อาร์ หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ้ยทำไมมีความคลับคล้ายคลับคาเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อน แบบอืมอีหยังวะชุดนี้มันขึ้นคุ้นๆเนาะเดจาวูหรือเปล่าเนาะชุดนี้ก็คือชุดเดียวกันสถานที่เดียวกันกับที่ลิซ่านั้นผู้เชิญชวนให้ทุกคนนั้นมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับ meeting แรกของเธอในเอเชีย แล้วก็ใน วี ที อาร์ ชุดนี้ชุดชุดนี้ เธอใช้พูดหลายรอบเลย รวมไปถึงงานเขาดาวที่กรุงเทพด้วย เธอก็ใส่ชุดนี้พูดแหละ ลงทุนมาก และ วี ที อาร์ ตัวนี้นะครับน่าจะบันทึกไว้ก่อนนู้นเลย ช่วงเดือนพฤศจิกายนนู้นเลย ฉะนั้นแสดงว่ารางวัลจาก Spotify เนี่ยนะครับมีการตัดยอดไปตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนแล้ว ก็เรียกว่าเธอนั้นกำความลับนี้ไว้อย่างยาวนาน เป็นผู้หญิงที่ไม่ค่อยพูดถึงคนอื่นในทางที่ไม่ดี แล้วก็ไม่ค่อยพูดเรื่องอะไรที่ไม่จำเป็นที่พูด และนอกจากนี้แล้วผมก็นำสถิติและก็งานต่างๆของเธอเนี่ยมารวบรวมไว้ในคลิปนี้ ให้ทุกคนนั้นได้ฟังกันแบบแบบยาวๆแบบอินอินฟินฟินกันไปเลยไหนๆจะฟินกันไปแล้วก็ฟินกันไปให้ต่อเนื่องเลย เริ่มจากลิซ่ามียอดสตรีมมิ่งบน Spotify ทะลุ สามพัน ล้านครั้งจากยอดสตรีมเพลงของเธอนี้ทั้งหมด และหากว่าแยกออกมาจากเพลงเดี่ยวของเธอก็มีการสตรีมมิ่งมากกว่า สองจุดสาม พันล้านครั้ง กลายเป็นศิลปินหญิงเดี่ยวของ K-POP ที่ทำได้เร็วที่สุดจาก สิบสาม เพลงที่มีอยู่ และนอกจากนี้แล้วก็ยังเป็นศิลปินจากฝั่งหญิงที่มีผู้ติดตามบน Spotify ครบ สิบ ล้าน follower เร็วที่สุดอีกด้วย นอกจากนี้แล้วนะครับเพลง Rockstar และเพลง Moonlit Floor ก็กลายเป็นเพลงโซโล่เดี่ยวหญิง K-POP ที่ติดท็อป ห้าสิบ บนชาร์ต Spotify ทั่วโลกยาวนานที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ไปอีกด้วย โดยเพลง Rockstar ของเธอนะครับติดชาร์ตอยู่ที่ สี่สิบเก้า วัน ส่วน Moonlit Floor ติดชาร์ตไปแล้ว สี่สิบสี่ วัน โดยประเทศที่มีการฟังมากที่สุดนั้นก็คือ ญี่ปุ่น เมืองโตเกียวว้าวบ่แม่นไทยแลนด์เด้อสู่ผู้ใดสิมาบอกว่าประเทศไทยสตรีมมิ่งหลายที่สุดบ่ได้เด้อเอาหลักฐานเนี่ยฟาดเลยเด้อสู่บ่ธรรมดาเด้อสู่โตเกียวเด้อประเทศญี่ปุ่นไม่ใช่ไทยแลนด์เด้อและนอกจากนี้แล้วนะครับเพลง Moonlit Floor เองก็ยังเป็นเพลงเดี่ยวเพลงแรกของศิลปินหญิงเดี่ยว K-POP ที่ติด top chart สามสิบ ของ Billboard Pop Airplay Chart อีกด้วย คือเพลงมันดีไงช่วงนี้เพลงมันดีฟังและอินแบบโอ้คริสต์มาสว้า หลายคัก และในช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ผมจะพาทุกคนทุกท่านนั้นไปพบกับงานสำคัญสำคัญของลิซ่าตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างที่สำคัญสำคัญ โดยผมจะขอตัดงานสัมภาษณ์จากรายการวิทยุนั้นออกไป ถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม